ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included นะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ VaneHide อ่า จาก part ที่แล้วที่เราได้สร้างไอ้เจ้าห้องครัวไปนะ เออ ก็อ่ามันเสร็จสิ้นตั้งแต่ part ที่แล้วแหละนะ แค่อยากจะพูดใน part นี้เฉยๆ <laughs> เออโอเค แล้วก็เนื่องจากเราได้สร้างห้องครัวแล้วครับผม มันขาดไอ้เจ้านี่นะ ในการทำบริยัดไส้เนี่ย มาพริกไทยพินชาครับผม อ่ะ ใน part นี้เนี่ยเราก็เลยจะมาสร้างห้องอ่าไม่ใช่ห้องดิอ่าสวนอืมเรียกว่าสวนได้ไหมเอาเป็นว่าเรียกว่าฟาร์มดีกว่าอ่ะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมาสร้างฟาร์มเอ่อฟาร์มพริกไทยกันนะ ซึ่งสถานที่ที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ครับ ดูในเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยก็เอ่อสามเจ็ดนะ ก็ที่เอ่อต่ำๆก็สามเจ็ดประมาณนั้นแหละครับอ่ะเดี๋ยวขอไปดูในเรื่องของไอ้เจ้า thermoregulator หน่อยนะ thermoregulator เนี่ยปาไปร้อยองศาแล้วครับ เนื่องจากมันต้องทำความเย็นอยู่เรื่อยๆนะ ห้องนี้ก็จะอยู่ที่สิบสี่ สิบสาม ประมาณนี้แหละ เออ มันไม่ลดไม่เพิ่มนะ โอเคครับผมก็ในสร้างในการสร้างห้อง เออไม่ใช่สิ ในการบุกพื้นที่ตรงนี้นะ ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นไอ้เจ้านี่ครับ นั่นก็คือ Air Lock Draw นะ แต่มันใช้โลหะบริสุทธิ์ สี่ร้อย ครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรายากจนมากเลยนะไอ้เจ้าแร่โลหะบริสุทธิ์เนี่ย ก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้สร้างก่อนอะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ห้องตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราวางพื้นที่กันก่อนนะ เดี๋ยวกดยกเลิกการขุดตรงนี้ไปเอาละไปดูกันที่ overlay ห้องครับผม overlay ห้องนะมันบอกว่าเกี่ยวกับไอ้เจ้าห้องฟาร์มเนี่ย มันได้สูงสุด เก้าสิบหก ช่อง ซึ่งเราคิดว่าเราสร้างไม่น่าจะถึงหรอกเออ ก็แค่เล็กๆน้อยๆนะ เออ สร้างพอให้มันพาไปทำกับข้าวได้อะก็อืมเอาเป็นความกว้างประมาณ โอ้ แค่นี้ก็แปดสิบช่องแล้วนะ อ่า เดี๋ยวขอวางไอ้เจ้านี่ก่อนก็แล้วกัน ไปที่ อ่า สถานีครับ มันคืออู่ออกซิเจนของเรานั่นเอง ก็วางไว้สักสี่อู่นะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เป็นตัวเช็คครับ อ่า เดี๋ยวตัวเช็คเราค่อยวางนะ แล้วก็ทำเป็นท่อครับผม ท่อก๊าซนะ อ่า ท่อออกซิเจนอยู่ไหนวะ อยู่นี่นะ โอ้ ไกลชิด เราต้องใช้ท่อข้ามสักสองสามท่อนะ โอ้ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลย อืม โอเค เดี๋ยววางท่อก่อนครับ สะพานข้ามอากาศนะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สะพานข้ามท่อก๊าซ สะพานข้ามอากาศ ไปได้ยินมาจากไหนวะ โอเค ตั้งไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ อืม สร้างท่อขึ้นมาอย่างนี้นะ นิดหนึ่งโอเค แล้วก็ตรงนี้ทำการ รื้อถอนครับอ่ะ เอาละหลังจากที่มันรื้อถอนให้แล้วนะเราก็ไปสร้างท่อก๊าซกันต่อ เอาละแล้วก็ตรงนี้สร้างเป็นพื้นครับผมเนื่องจากเราขุดเมื่อเราขุดสร้างท่อก๊าซเนี่ยมันก็จะขุดดินให้เราด้วยนะโอเคก็กดสร้างไปเลย เอาละแล้วก็นำอ่าหน้ากากมาแขวนครับ โอเคดูเหมือนว่าเหล็กกล้าตอนนี้เรามีอยู่แปดร้อยสิบกรัมละอ่าก็ผมสั่งให้ดูไป สรรหามานะเออก็เดี๋ยวเอามาสร้างเป็น airlock door ก่อนเลยครับอ่าเราลง mod นี้มานานมากนะแต่ยัง ไม่ได้ใช้เลยก็นำมาใช้ครับให้มันเกิดประโยชน์สักหน่อย โอเคสร้างมาในรูปแบบนี้อืมเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่ากดยกเลิกไปครับเฮ้ยกดผิดกดผิด เอ่อ airlock door อ่าสร้างใหม่นะ โอเคแล้วก็สร้างเป็นพื้นไหนดูสิอุณหภูมิแล้วก็สร้างเป็นพื้นอย่างนี้ครับ อ่ะแล้วก็ hydroponic farm ไหนแล้วล่ะเนี่ย hydroponic farm โอเคตั้งให้มัน ห้อยโหนนิดหน่อยนะโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคครับดูเหมือนว่าเราจะสร้างไปตั้งสิบสี่เลยนะเออตกใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาละตรงนี้อย่างนี้นะโอเค แล้วเราก็ทำการขุดไอ้เจ้าตรงนี้ครับอ่า เอาละขุดไป โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดเข้ารายการ Pitting Port นิดนึงนะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราเจอ dupe ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแหละเออน่าสนใจก็มาดูกันที่โจซัวครับอ่ามันบวกแปดแข็งแกร่งแล้วก็บวกแปดอ่าการส่งของนะซึ่งเหมือนดังกันที่ผมคือตัวละคร อ่าเขาเรียกอะไรนะตัวละครในรูปแบบนี้เนี่ยผมอ่าเราเจอกันมาละหนึ่งคน อ่าแต่เผอิญว่ามันยังไงดีอะ dupe ของเราเนี่ยมีอยู่สิบสองคนแล้วนะอ่าใช่ใน part ก่อนเนี่ยผมในระหว่างที่เล่นนอกรอบเนี่ยมันมี dupe ที่น่าสนใจมาหนึ่งคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะอ่ะ มันไม่ได้ดีอะไรหรอกครับมันแค่บวกการสวมสูทนะแล้วก็คนเราว่างอยู่พอดีไงคนหนึ่งก็เลยเอามา ถ้าหากว่าลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยเราเอาไอ้เจ้านี่มาน่าจะยังดีสักกว่านะ อ่าคิดว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเนื่องจากเราเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราต้องไป อ่าขุดอ่าเขาเรียกอะไรนะ ต้องสวมสูทนะเออต้องสวมสูทไปขุดสลามเอยไปสำรวจนอกข้างนอกเอยคือเราต้องสวมสูทใช่ปะในเมื่อเราจำเป็นต้องสวมสูทใช่ไหมเราก็ เออเอาสูทมาเลยดีกว่าอ่ะ ก็ยังดีสักกว่านะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยบวกค่าความว่องไวอ่าใช่ครับผม เกี่ยวกับเรื่องของโจซัวเนี่ยมันดีนะแต่ว่าบังเอิญว่าเราเนี่ย ยังไงดีอะสิบสองคนละมัน เอ่อ อย่าดีกว่านะเอออย่าดีกว่าไม่รับดีกว่าเอาเป็นเสื้อแฟชั่นครับ โอเคครับคุณผู้ชมในระหว่างที่เราให้รูปสร้างนะเดี๋ยวเราไปดูปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเราครับนั่นก็คือกดไปที่ระดับอุณหภูมิครับ อ่ะ แดงเถือกเลยนะอ่าตรงนี้เองก็แดงเถือกเช่นกันและไปดูกันที่อุณหภูมิตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยสามสิบองศานะทำให้ต้นอ่ามิดวูดของเราเนี่ยไม่โตครับมันบอกว่าอยู่ในอุณหภูมิ สิบถึงสามสิบ องศาซึ่งมันเกินไปละตอนนี้มันเกินไป สามสิบจุดสาม ละอ่ะ ดังนั้นเนี่ย เรคโคของเรากำลังอดอาหารอยู่ครับ ใช่ ไปดูกันที่แคลอรี่นะ แคลอรี่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ แปดร้อยยี่สิบสอง แคลละ อ่า ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลยนะ เออ ดังนั้นแล้วเนี่ย สำหรับ part นี้นะ ผมคงจะสร้างไม่ได้ก่อนแหละ ขอพูดตั้งเอาไว้ก่อน คือในเบตาเลตครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Thermo Aquatuner กันนะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงทำไมผมต้องสร้าง Thermo Aquatuner ในการทำปรับเปลี่ยนอุณหภูมิ เนื่องจาก Thermo Regulator ครับ จริงอยู่นะที่ที่มันใช้ไฟแค่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ อ่า ซึ่งมันน้อยกว่า Thermo Aquatuner ก็หลายเท่าอยู่นะ อ่า แต่ เทอร์เอ่อ Thermo Regulator เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับอ่าก๊าซนะ คือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ สาเหตุที่อ่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยยังไม่เย็นอ่าแบบยังไม่เย็นแบบเย็นไปเลยอ่ะอ่าเนื่องจากอาหารที่เราทำเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิไงคือนึกถึงอ่าคุณผู้ชมทอดไข่กันแล้วกัน แน่นอนว่าทอดไข่เนี่ยมันใช้ความร้อนใช่ไหมถึงไข่จะสุก ดังนั้นแล้วเมื่ออาหารทำเสร็จเนี่ยมันก็จะร้อนครับ แล้วก็ถูกส่งไปอย่างนี้ เนื่องจากอากาศเนี่ยค่าความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยมันมันอ่ามันสูง ก็เลยทำให้อากาศในนี้เนี่ยเมื่ออาหารหล่นใช่ไหมมันก็จะเย็นความร้อนจากอาหารมันก็จะส่งผลต่ออุณหภูมิโดยรอบ น่าจะอย่างนั้นนะผมคิดว่าเพราะว่าผมสังเกตหลายทีแล้วเมื่อเมื่ออาหารหล่นลงมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะ สูงขึ้นนิดหนึ่ง ครับ ส่วนถ้าหากว่า เป็น Thermo Aquatuner เนี่ย คือน้ำเนี่ยมันจะ ค่าความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยมันจะต่ำกว่ามันจะต่ำกว่าอากาศนะ ถ้าหากว่ายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆเลยก็คือ ตอนคุณผู้ชมต้มน้ำร้อนครับอ่ะ ตอนคุณผู้ชมต้มน้ำร้อนเนี่ยมันจะ ร้อนอยู่อย่างนั้นใช่ปะเรื่อยๆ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 แล้วก็มันก็จะเย็น อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ อ่าคือเย็นช้าน่ะนึกถึงตอนต้มบะหมี่อ่ะเออต้มบะหมี่อ่ะต้องเอาพัดลมเป่านะมันถึงจะอ่ามันถึงจะเย็นก็คือการเปลี่ยนแปลงของความร้อนของมันเนี่ย ช้า อ่าช้าแต่ถ้าหากว่าเป็นอากาศครับยกยกตัวอย่างเช่นอะไรดีวะที่อากาศที่มันร้อนเนี่ย อืมเอาเป็นอ่าเมื่อเราต้มใช่ไหมเราต้มอ่าเราต้มน้ำใช่ไหมมันมีไอ้น้ำพุ่งออกมาอ่ะเมื่อไอ้น้ำพุ่งออกมาเนี่ยเราตั้งอยู่ที่เอ่อตั้งมือที่ฝาใช่ไหมก็มันจะรู้สึกร้อนหลังจากนั้นเมื่อเรายกมือขึ้นสูงขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะ ความร้อนของมันเนี่ยก็จะต่ำกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะความร้อนของมันเนี่ยจะต่ำกว่า อ่าจุดจุดที่มันอ่าจุดที่มีไอ้น้ำออกมาเนื่องจากเมื่อเมื่อเปลี่ยนแปลงสถานะกลายเป็นก๊าซเนี่ย การถ่ายเทความร้อนของมันเนี่ยจะดีนะคือครับผมการถ่ายเทความร้อนของมันเนี่ยจะค่อนข้างดีเลยอ่ะดังนั้นแล้วมันจะเย็นไวอ่ะ และก็นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องใช้เป็นไอ้เจ้านี่ครับผม Thermo Aquatuner นะเนื่องจากการทำความการที่เราเอา Thermo Aquatuner ไปทำความเย็นให้กับ อ่า อาณานิคมของเราเนี่ยมันจะย่อมดีกว่า thermoregulator ครับ อ่ะคงจะไม่งงกันนะ โอเคครับ ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องอมาขุดหาเหล็กกันก่อนครับ เนื่องจากเหล็กกล้าของเราเนี่ยมีอยู่แค่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมครับ แล้วก็เกี่ยวกับเหล็กเนี่ยเรามีอยู่แค่ แปดร้อย กิโลกรัม อ่ะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการ สร้างกันนะ ดูที่แร่เหล็กครับ แร่เหล็กเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ สี่พัน กิโลกรัมนะ ก็ถ้าถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละ แต่ให้นึกถึงอย่างอื่นด้วยเช่นกันนะ อ่าเราเนี่ยจะต้องเอาเหล็กเนี่ยไปทำอย่างอื่นด้วย ดังนั้นแล้วการที่หวังพึ่งแค่เหล็ก สี่พันสี่ร้อย กรัมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อนาถจังนะ <laughs> เออถ้าพูดได้ถูกมันก็อนาถจังเลย โอเค ดูเหมือนว่าดูปจะทำอ่าแปลงปลูกผักให้เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอรื้อถอนไปสามเครื่องนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เองก็ทำเป็นพื้น ด้วยครับผม อ่ะ แล้วก็นี่ก็ขุดมานะ เดี๋ยวมันจะทับดูปเรา สาเหตุที่ผมอ่าเรียกยังไงดี สาเหตุที่ผมอ่าตีสามช่องนี้ออกนะ ผมจะสร้างเป็นไอ้เจ้านี่ครับผม ไปดูที่สถานีครับ มันก็คือสถานีการเกษตรนั่นเอง อ่ะ ก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยมันจะใช้สามนะ เอาละ แล้วก็รอให้รูปสร้างครับ ในระหว่างที่รอให้รูปสร้างนี่ เราจะมาต่อท่อน้ำก่อนดีกว่า ท่อน้ำครับผม ก็เป็นท่อน้ำท่อธรรมดานี่แหละ เอาละ ลากไป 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 โอเคครับ แล้วก็ลากท่อออกมาอย่างนี้นะ ลากลงมาอย่างนี้ ลากลงมาอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ยกสูงขึ้นนิดนึงนะ เนื่องจากเดี๋ยวมันจะไปชนกับท่อที่เราวางตั้งเอาไว้ เดี๋ยวท่อน้ำเน่าเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ท่อน้ำเน่าเราอยู่ตรงนี้นะ ก็ลากขึ้นมาอย่างนี้ครับ โอเค ดูเหมือนว่าตรงนี้จะสร้างไม่ได้นะ ก็กดยกเลิกมาก่อน เอาละ แล้วก็ทำการท่อน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำครับ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ลากไปอย่างนี้ เอาละ อาหารกำลังจะหล่นมาละ อ่า สังเกตดูนะครับคุณผู้ชม อาหารเนี่ยมันไม่ได้บอกเรื่องของอุณหภูมินะ อืม ใช่ อาหารเนี่ยไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวอุณหภูมิ โอเค นี่ครับผม เมื่อเราทำอาหารเสร็จเนี่ย อุณหภูมิของอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในเรื่องของ ไฮโดรเจนครับ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยไฮโดรเจนอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง องศานะ ก็เดี๋ยวรอดูอาหารมันหล่นลงมานะครับ ปุ๊บ อ่ะ ลดลงแล้วครับผม เหลือแค่ สิบเจ็ดจุดหก อ่า มันช่างเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะ โอเค มันก็เหมือนกับดังที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นนั่นเลยครับ โอ้ ดูเหมือนว่าดูจะสร้างตรงนี้ให้เราเสร็จแล้วนะ เราก็มาปลูกเมล็ดกันเลยครับ ปลูกครับ แล้วก็คัดลอกการตั้งค่านะ เอาละ โอเค ประมาณนี้ก่อน โอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาเจอกับแหล่งแหล่งแร่เหล็กอ่าที่จะพูดได้ว่ามีพอจะมีเหล็กอยู่พอประมาณนะเออก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยครับแล้วก็เรามาเจอกับไบโอมน้ำแข็งอีกแล้ว โอ้ไบโอมน้ำแข็งนี่มีอยู่ทั่วเลยนะ แต่ก็ดีครับเราจะได้ทำการ เก็บเกี่ยวข้าวสลีดทำไมมันชื่อว่าข้าวสาลีดวะ ผมขอ ผมขอเรียกมันว่าข้าวสาลีน้ำแข็งก็แล้วกันนะเออเนื่องจากบางทีเนี่ยมันอาจจะหลุดปากไปว่าเป็นข้าวสาลีอะไรอย่างนั้นโอเค เอาละดูปเองก็ขุดไปถึงตรงนี้แล้วนะ อืม ก็เดี๋ยวเราทำการขุดในแนวอย่างนี้ก่อนครับ สี่ช่องนะ โอเคก็แนวนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เองก็จะขุดอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบันได อ่าตรงนี้ขึ้นไปนะหนึ่งชิ้นสองชิ้น อ่าแล้วก็สามชิ้นตรงนี้ครับสี่ชิ้นไปเลยตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะเลิกก่อน โอเคแล้วก็ทำการขุดเจ้าตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขุดตรงนี้ตรงนี้โอเค อ่ะเราจะได้มีแร่เหล็กแบบเบิ่มๆนะ คุณผู้ชมครับมาดูนี่ครับ อ่าพริกไทยบินชานะอืมมันบอกว่าอุณหภูมิร่างกายครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่สามสิบสององศาครับอ่ามันลดลงไปอีกแล้วนะ อาหารครับแปลงไฮโดรโปนิก โอเคก็สาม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 แปลงนะ แล้วก็สร้างเป็น เครื่องทำความร้อนครับไปที่เบตเตเลตนะแล้วก็ มันชื่ออะไรนะ Space Heater ก็เป็นอะไรนะเครื่องทำความร้อนอวกาศ น่าจะแปลว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ไปที่สายไฟครับขอต่อสายไฟนิดนึง เอาละต่อสายไฟ โอเค แล้วก็ทำเป็นระบบอัตโนมัตินิดนึงครับผม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับ ก็ ใช้อ่ามันบังคับให้เราใช้แค่แร่เหล็กกล้าอย่างเดียวเลยนะเอาละเดี๋ยวเราไปทำแร่เพิ่มกันดีกว่า โอ้คุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเหล็กกล้าของเราจะมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะแต่ว่า part นี้เองก็กินเวลาไปนานละดังนั้นแล้วผมจะไม่สร้างครับแล้วก็เราไปดูกันที่นี่ครับผมอ่าเกี่ยวกับถังพักของเหลวของเรานะตอนนี้เนี่ยมีน้ำเต็มละ น้ำเน่าของเราเนี่ยเชื้อโรคไปอยู่ที่สิบล้านกว่านะแล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันซึ่งมันโคตรเยอะเลยเอาละเดี๋ยวเราจะมาสร้างเจ้านี่กันครับมันจะเป็นถังพักของเหลวนะอ่ะ แล้วก็ ท่อท่อน้ำ ท่อน้ำท่อน้ำแล้วก็ สะพานข้ามครับโอเค นี่นะ อย่างนี้ ไกลไปอย่างนี้ โอเคแล้วกดยกเลิกไปหลังจากนั้นก็จะทำต่อท่อออกมานะโอเคประมาณ ดูเหมือนว่าต่อท่อผิดนะยกเลิกการสร้างนิดนึง อืมสะพานข้ามครับ อ่า หันไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็ต่อท่อครับ คือสาเหตุที่ผมทำอย่างนี้เนี่ย เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีคลอรีนนะ ในการฆ่าเชื้อถังพักของเหลวเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ก๊าซคลอรีนในการฆ่าเชื้อ ใช่ อ่ะ คือเราฆ่าเชื้อตรงนี้เนี่ย อ่ะ ใช่ เราฆ่าเชื้อตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราฆ่าเชื้อเสร็จเราก็จะ เราก็จะสามารถนำน้ำที่อยู่ในถังพักของเหลวเนี่ยไปใช้งานต่อไปอีกได้นะ อ่า ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่คิดจะทำก่อน ก็ขอต่อท่อแล้วก็เก็บมันเอาไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเคครับ ต้นพริกพินชาของเราก็เริ่ม อ่า เขาเรียกว่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะ แล้วก็ปลูกคาลอกค่าครับ โอเค เอาละ ดูเหมือนว่าตอนนี้เมล็ดพริกพินชาของเราเนี่ยจะกลับมาร่าเริงแล้ว เดี๋ยวเราขอตั้งเซ็นเซอร์ไว้ก่อนก็แล้วกัน อ่า ตรงนี้ครับ แล้วก็ลากสายไฟมานะ โอเค ประมาณนี้ ดูเหมือนว่าในที่สุดเราก็จะสร้างเป็นไอ้เจ้า อ่า ห้องฟาร์มเถาพริกไทยพินชาเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะในตอนนี้ ก็โอเคครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยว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  thermoregulator เราสร้างด้วยอมกันทองครับ แน่นอนมันต้องพังนะ เนื่องจากอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยปาไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศาละ โอเค ในเมื่อมันปาไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูในการวิจัยของเราก่อนครับ ผมรู้สึกว่าผมจะยังไม่ได้วิจัยนะ เกี่ยวกับกังหันลม เอาไม่ใช่กังหันไอ้น้ำ โอเค กังหันไอ้น้ำเนี่ยเราวิจัยเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย มาสร้างกันเลยดีกว่า ก็เข้าไปที่กังหันครับ เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้านะ แล้วก็กังหันในน้ำครับ อ่ะ มันใช้ โอ้ เหล็กกล้า ชิบหายละ เดี๋ยวเรารอให้แร่เหล็กของเราเนี่ยถึง แปดร้อย ก่อนนะ เราจะมาสร้างกังหันไอ้น้ำกัน อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ ทำไมมันส่งสัญญาณสีแดง โอ้ ดูเหมือนว่า อุณหภูมิตอนนี้เนี่ยจะลบ อ่า ยี่สิบเอ็ด องศาละ อ่า ต้องไปดูนี่ อ่า ใช่จริงๆด้วยครับผม ไปดูกันที่อาหารของเรานะ มันบอกว่า deep freeze ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ คือ อ่า deep freeze เนี่ย มันจะช่วยรักษาสภาพอาหารอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย สังเกตได้ง่ายครับ เบอร์รี่รมควันของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ในอนาคตเนี่ย มันก็จะไม่ลดลงครับ เนื่องจากอุณหภูมิไม่ลดไง อ่า ประมาณนั้นครับ เราจะรักษาระดับอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะ เอ่อ ซึ่งมันจะไม่มากไม่น้อยจนเกินไป โอเคครับ สำหรับ part นี้เนี่ย มันก็จะสั้นนิดนึงนะ เรามาสร้างเกี่ยวกับแปลงไฮโดรโปนิกฟาร์มตรงนี้กัน เพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของอาหาร ใช่ครับผม ก็คลิปนี้น่าจะประมาณสักสิบกว่านาทีได้มั้ง อ่า เพราะว่าไม่มีอะไรนะ เราก็แค่ไป อ่า ขุดแร่ เอ่อ ขุด ต้องเรียกว่าโคตรขุดแร่ อ่า ใช่ ต้องเรียกว่าโคตรขุดแร่เลยแหละ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาสร้างไอ้เจ้านี่กัน แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาเรื่องของแร่ขาดนิดนึง ใช่ครับ เอาละ ตอนนี้เหล็กกล้าของเราเนี่ยปาไปพันสองละ นี่เมื่อปาไปพันสองแล้ว อี พี หน้าเนี่ยเราจะสามารถทำระบบทำความเย็นของ อ่า โคโลนีของเราได้ละ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวขอจบด้วย printing port เหมือนเดิมนะ ก็กดเลือกพิมพ์เขียวครับ อ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีน้ำใสบามลิลลี่ ซึ่งเราตัดไปก่อนนะ บามลิลลี่เนี่ยมีเยอะละตอนนี้ ไปดูกันที่โจซัวครับ โจซัวเนี่ยบวกสองบวกหนึ่งเราไม่สน ใช่ครับ เพ่ย เพ่ยเนี่ยมันบอกว่าบวกสี่เกษตรแล้วก็บวกห้าปศุสัตว์ อ่า เมื่อตุนเพิ่มขุดเจาะแล้วก็ธาตุแข็งนะ ลดอาหาร เดี๋ยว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  มึงบอกว่ามึงเป็นธาตุแข็งแต่มึงเป็นขี้โรคเนี่ยนะ เออ ไอเรื่องโดนกลนไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสร้างห้องเดี่ยวแล้วนะ แต่มันบอกว่าธาตุแข็งคือไม่ป่วยเป็นอาหารเป็นพิษ แต่มันเป็นขี้โรคคือติดเชื้อง่าย เออเอาเป็นน้ำใส่มาก็แล้วกัน <laughs> รู้สึกว่ามันจะไร้สาระนิดนึงนะไอ้เจ้าเพ่ยเนี่ย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินหน้าจริงจังกันละ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย